สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้ก็อยู่กันที่เดิมฮะ หน้างาน ที่ประจำของเรา ตอนนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ เกรดเดอร์ก็ตัดเกรดไป ส่วน D2 เราก็มาดึง slope นะฮะ ปรับแนวคันแนวเขต คลิปที่แล้วก็เป็นเกรดเดอร์บดอัดนะฮะ น้ำ คลิปที่ผมเคยมา จัดเทคนิคการดึง slope อีกเช่นเคยฮะ ดูกันบ่อยๆ นะเดือนที่แล้วจัดให้1ทีละ เดือนนี้เอาอีก กับ D2 กับพลขับนายทองคูณนะ เจ้าเก่าเจ้าเก่านะฮะ ครับ ต้องใจเย็นๆมือเบาๆฮะ ดูเทคนิคกันไป ค่อยๆกดทีนิดทีนิดนะ ค่อยๆดึงมาไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบนะฮะ ก่อนอื่นก่อนเราจะมาดึงนี่เราต้องหาแนวให้ได้ก่อนนะฮะต้องหาแนวให้เจอก่อนเรื่องที่สำคัญ แนวแรกเนี่ยสำคัญที่สุดครับ ถ้าแนวแรกมันได้ก็ ต่อไปก็ตามแนวไปเลยครับ ผมว่าตัว Next Gen น่ะน่าจะเหมาะเพราะก็มีโหมดที่ว่าดึง slope อัตโนมัติใช่ไหมฮะไอตัวนั้นน่ะใช้ได้ เอามาใช้เปิดแนวก็ได้บางคนก็เอ้ยไม่ต้องใช้มันต้องตั้งทุกครั้งใช่ไหมฮะ ต้องตั้งทุกครั้งเห็นว่านะฮะ เราใช้ตัวนั้นนะเป็นตัวเปิดแนว ใช้โหมดนั้นเป็นตัวเปิดแนวสัก2แนวเงี้ย เพราะหน่วยเขาเป็นมิลลิเมตรมันละเอียดมากครับ พอเปิดแนวอะไรเสร็จปั๊บก็ที่เหลือก็ ประสบการณ์พลขับเราแล้วครับปื๊ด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 เลย จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในการตั้งแนว ผมว่าจะโหมดพวกเนี้ย เทคโนโลยีที่มันกับรถใหม่ๆเนี่ยมัน ช่วย ล่นเวลาได้เยอะเลยครับ ล่นเวลาช่วย ความละเอียดของงานเนี่ย เดินดูไปเลย ดูกันไปเลยเทคนิค นายอ้นมาแล้ว มาแล้วก็ผ่านไป พอดีหน้างานนี่คือเป็นทางผ่านเข้าบ้านด้วยฮะทางผ่านเข้าโกดังเราด้วย เดี๋ยวดูมุมนู้นบ้างมุมนู้น ดูแนวครับผมตรงเดะนะฮะ แต่ที่ไกลๆเลี้ยวไม่ใช่เลี้ยวอะไรนะฮะเขตพื้นที่มีแค่นั้นนะฮะ อย่างว่าละเขตพื้นที่ตามหลักเขาก็ไม่ได้เป็นแบบว่า จัตุรัสอะไรขนาดนั้นนะฮะจะเข้าเหลี่ยมเข้ามุมก็ไปตามเสาจะมีแนวอยู่ครับเราจะมีแนวอยู่แล้วเราวัดไว้แล้วฮะ แต่ช่วงนี้นี่ตรงฮะ แนวตรงจะมีฝั่งไกลๆนู่นนะไกลๆนู่นนะช่วงแนวนู้นจะมี เลี้ยวหน่อยนึงเลี้ยวหน่อย ด้านนู้นก็ 140S นะก็เก็บระดับกันไป เดี๋ยวก็มานี่แล้วเนี่ย คลิปนี้ก็รวมทีมอเวนเจอร์เลยนะครับ <laughs> คล้ายๆเลย ทั้งแบ็คโฮทั้งเกรดเดอร์ เนี่ยครับ ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องจักรชุดนี้นะฮะกับคนฝีมือคนขับด้วยนะฮะ จะเก็บเงินได้หรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไป <laughs> คอยระวังเสาหลักด้วยนะ เรียบร้อย สะกิดซะละเอียดเลยแค่สะกิดเบาๆก็เรียบร้อยนะครับ มาเดี๋ยว คลิปนี้แถมเกรดเดอร์สักหน่อยนะฮะ ของมันชอบอะทำไงได้ครับผมก็ต้อง ซ้ำหลายๆรอบหน่อย คลิปนี้ก็จะมีปนๆไปเทคนิคการตัด slope ของ แบ็คโฮฮะแล้วก็มีเกรดเดอร์แถมให้ด้วยการล้มกองเนี่ยฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหโอ้โหสไลด์ตามใบมีดครับ ตัดกันเต็มเต็มกองเต็มเต็มจากกันนั้นเน้นเน้น ก็ติดแบ็คโฮอยู่นะครับ ก็ดันได้แค่ ล้มกองหน่อยๆยังไม่สุดไปยังไม่สุด มันไม่มีที่อยู่ฮะบนหัวเก่งเกรดเดอร์นะฮะ ถ้ามันมีที่ยืนที่นั่งผมสักหน่อยแล้วผมขึ้นไปถ่ายแล้วข้างบนนะฮะ เล่นมุมกินแคบให้เลยแหละ ตามมาติดๆกันรถบดสั่นสะเทือนครับผม โอ้ยืนถ่ายที่สั่น ยืนถ่ายคลิปที่หูตาไวนะครับหูตาไวนะฮะ จัดไปเพื่อท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะสลับกันไปนะระหว่างเกรดเดอร์กับD2 นะครับ ก็ตัดสลับกันเป็นเรื่องการ เก็บหน้างานนะครับ อ้าวเลยพี่เลยเลยพี่เลยเลย โอ้โหโอ้โหเล่นเสียวเล่นเสียว โอ้โหฟรีฟรี นู่นแล้วนู่นแล้ว เก็บเรียบกองเล็กกองน้อยเก็บให้เรียบ สรุปแล้วหน้างานแปลงนี้เราก็ใช้เวลาไปประมาณครึ่งเดือนนะฮะ2 อาทิตย์ อยู่ประมาณ 4,000 เที่ยวอะประมาณ 3,800 4,000 แต่ต้องดูยอดของวันนี้ก่อนนะว่าเท่าไหร่ วันนี้กับเมื่อวานยังไม่ได้นับครับ อยู่ราว 4,000 บวกลบ คาดว่านะฮะ โอ้โห ตะกุยตะกุยดอกก็เริ่มหมดแล้วนะครับ ก็ยังมีฟรีบ้าง ตะกุยตะกุยตลอด เสียงครับว่า ตอนถอยหลังนี่คำรามนี่สุดยอดครับเกรดเดอร์ไม่ว่ารุ่นไหนนะฮะ โอ้ตอนนี้ D2 ก็ไปเล่นหินอยู่นั่นอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เข้ามาเก็บมุมด้านหลังก่อนนะฮะ ด้านหน้าเกะกะเกรดเดอร์เขา จะให้ดีตอนเริ่มต้นก็วางแนวแท็กเอาไว้แหละครับ วางแนวแท็กให้แท็กย่ำไว้ก่อน เอาแท็กย่ำเป็นแนวไว้เป็นไม้บรรทัดเอาไว้ แล้วก็ตัดมาตามขอบแท็ก ตรงเป๊ะอย่างนั้นนะครับ ก็จัดให้ดูกันบ่อยๆนะฮะก็ เทคนิคอะไรจำกันได้ก็เอาไปทำใช้กันนะฮะ เก็บเงินได้แน่นอนรับประกันนะ โอ้ระวังเด้อระวังมะม่วงเขานะฮะแต่ต้นมะม่วงอยู่ข้างหลัง โอ้ระยงระยางเลยมะม่วง ว่าต้องคอยปรับด้วยครับ ปรับพื้นที่ขอบดินเราตักมาเทก็ปรับด้วย โอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมฮะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook นะเพจทีมงานเพชรไพลิว Notification และกระดิ่งแจ้งเตือนนั้นกดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ขอบคุณครับ ไปดูหน้างานกัน เปี้ยนะครับ